นี่คือเรียลลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับกรมการข้าว และโตโยต้าเสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ พบกันกับวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ กับการค้นหาสุดยอด ศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะไปติดตามบรรยากาศการปฏิบัติภารกิจที่สอง ของผู้เข้าแข่งขันจากทั้ง ห้า ทีมนะครับ นั่นก็คือการสร้างเพิงพักริมนา บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันครับ
กับการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรวันนี้ ทุกๆทีมต้องปฏิบัติภารกิจที่สองของการแข่งขัน โดยทุกๆทีมต้องร่วมมือร่วมใจกัน ก่อสร้างเพิงพักริมนาภายใต้ข้อบังคับของทางรายการ เราคงต้องตามไปดูกันหน่อยแล้วล่ะครับว่าทั้งห้าศูนย์ข้าวจากตัวแทนทั้งห้าภูมิภาค จะเริ่มลงมือทำกันอย่างไรบ้าง ไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันเลยดีกว่าครับ สำหรับทีมเชียงรายก็ต้องบอกว่างานนี้มีการหยิบเอาวัสดุในพื้นที่มาใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดจริงๆครับ
ครับพี่จวี
ครับผม
นี่เราไปเอาอะไรมาครับ
เอาไม้มาทำใช้สำหรับทำตัวนี้ทำทำเป็นแหวงครับ ส่วนตัวนี้คือทำเป็นตรงมันแล้วก็ ย่ำไม่ฝากซับฝากครับ
เราได้ของมาครบหรือยังครับสำหรับขณะวันนี้
คือตอนนี้ครบแล้วครับของครับอุปกรณ์ครบทั้งหมดครับ
พี่วีตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
ก็ตอนนี้กำลังทำเรื่องเสาอยู่ คือกำลังทำเสาแล้วก็ จะวางเสา ทั้งสี่ต้นหลังจากนั้นคือใช้ จะวาง วางตรงวางแปะวางแหวงใส่แหวงใส่ตรงอย่างครับ
ดูแล้วตอนนี้ความพร้อมในส่วนต่างๆที่ทางทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายเตรียมไว้จะใช้ได้พร้อมแล้วนะครับเนี่ยพร้อมที่จะประกอบร่างสร้างตัวเป็นเพิงพักริมนาสักที สำหรับทีมบุรีรัมย์ความร่วมมือความร่วมใจของคนในพื้นที่ดูจะมีส่วนร่วมไม่น้อยจริงๆครับไม้ไผ่พวกนี้พี่ๆเขาจะเอาไปเป็นส่วนประกอบส่วนไหนของกระท่อมกันล่ะ ดูสมาชิกทีมศูนย์ข่าวชุมชนบ้านกันนังเขาพร้อมเพรียงกันมากเลยนะครับยืนเรียงแถวอย่างนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เรียบร้อย โอ้โห ทำไมมากันเยอะแยะขนาดนี้ล่ะ
วิถีชาวบ้านของเขานี่เข้มแข็งครับโดยเฉพาะมีผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของทีมนะครับ รวมตัวกันได้ดีมากนะครับ
สำหรับทีมอยุธยาการให้ความสำคัญกับการเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการลงมือประกอบกิจการงานใดๆเป็นเรื่องจำเป็นไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เวลาทำพิธีลงเสาเอกเพิงพักริมนาสักทีแหม ทีมนี้ทำพิธีแบบปลูกบ้านกันเลยทีเดียว
อันนี้คืออะไรครับ เนี่ยเนี่ย
อ๋อผ้าสามสีผูก บอกเจ้าที่เจ้าทาง
เอาพวกเราช่วยหน่อยแล้วมาช่วยตั้งเสาเอกหน่อย ได้ได้เวลาพอดีเลย มาเร็วมาลุกลุก เก้าโมงเก้านาทีได้เวลาพอดีเลย ครับครับ ได้เลิกพอดีมาช่วย
เลิกเลิกเก้าโมงเก้านาที
ลงไหนอ่ะ
เก้า
โอ้ได้โอ้ได้
ขยมนิดเดียวเอง
ต้นไหนต้นไหน
อะไรเวียนขวาไปทางโน้น
ได้ยังผมเลยได้ไหม
ได้ ได้ไหม พอดัดได้ไหม
สำหรับทีมราชบุรีกลุ่มผู้นำต้องถือได้ว่ามีความเข้มแข็งไม่น้อยเลยนะครับทำให้การวางแผนงานมีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง
ก็ตอนแรกก็ประชุมประชุมในกลุ่มของสมาชิกของศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมเนี่ยนะคะเราก็ประชุมกันถึงเรื่องกฎกติกาที่เราได้มาจากกรมการข้าวแล้วก็ มาหาวัตถุดิบว่าบ้านใครเนี่ยมีอะไร มีอะไรที่พอจะสร้างเพิงพักกันได้บ้าง
คือเราต้องมีทำกิจกรรมในการแข่งขันคือหนึ่งเรื่องทำเพิงพักริมนา กับสองเรื่องวัฒนธรรมฉะนั้นวันนี้ขอขอ นั่งคุยกัน ว่าใครจะมีความเห็นจัดการยังไงหรือใครมีอะไรที่จะพอมาช่วยกันใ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 นทำครั้งนี้ เพราะว่าการทำ เพิงพักริมนาทางทางกรมการข้าวมีโจทย์มาให้ว่าเราต้องใช้ เงินลงทุนไม่เกินห้าร้อยบาท แต่ผมมองดูแล้วทางสมาชิกของเราเนี่ยหลายๆคนมีวัตถุดิบที่พร้อมจะทำถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันตรงนี้ผมก็คิดว่าไอ้เงินห้าร้อยบาทเนี่ยเรื่องเล็กๆเราใช้ไม่ถึงหรอก
สำหรับทีมนครศรีธรรมราชเน้นการเลือกใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานและการทำงานที่เป็นระบบ เพื่อวัดได้ขนาดเรียบร้อยแล้วก็ประกอบรูปร่างเป็นโครงก่อนแล้วนำมาวางบนแท่งปูนครับ จากนั้นก็วัดระดับให้เท่ากันทุกๆด้าน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าทุกด้านจะได้ระดับเสมอกัน
วัดระดับน้ำ ป่าครับ
อ๋อเกษตรกรที่นี่ก็ใช้วิธีแบบสมัยก่อนโดยการใช้วัดระดับจากน้ำที่อยู่ในสายยางเล็กๆนี่แหละครับแหม เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนการสร้างในครั้งนี้ต้องได้มาตรฐานจริงๆเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้ไม่กี่ชั่วโมงก็คงจะได้เห็นหน้าตาขนำของที่นี่แล้วล่ะครับว่าจะออกมาทนทานแข็งแรงขนาดไหน
เราไม่ต้องฝังเหรอ
ก็เราเราไม่ต้องใช้แล้วเราใช้บาดเสาแล้ว เราใช้บาดเสารับไว้
ใช้บาเตา
เราคิดว่ามัน
รับน้ำหนัก
ก็รับน้ำหนัก
มันไม่เลื่อนหลุดเหรอ
นะ
มันไม่เลื่อนไม่เลื่อน
มันไม่เลื่อนไปไหนแล้ว
ภูมิปัญญาภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้าใจแบบนี้ทั้งหมดเลย สำหรับใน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 โซนลุ่มน้ำปากพนังนะ
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาในช่วงที่สองนะครับของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศการปฏิบัติภารกิจของผู้เข้าแข่งขันทั้งห้าทีมนะครับและช่วงนี้เราจะไปติดตามดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งห้าทีมจะต้องพบเจอกับอุปสรรคและปัญหาอะไรบ้างและพวกเขาจะสามารถสร้างเพิงพักริมนาได้เสร็จทันตามเวลาที่กำหนดหรือไม่ ไปติดตามลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
ดูจากการลงมือทำภารกิจครั้งนี้ของแต่ละทีมดูจะไม่ใช่งานง่ายๆจริงเลยนะครับความร่วมมือร่วมใจกันสอดประสานการทำงานในแต่ละคนที่ต้องนำเอาความชำนาญในแต่ละด้านมาร่วมมือกันทำงานเพื่อให้ก้าวผ่านภารกิจนี้ไปอย่างลุล่วงเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละทีมจะมีอุปสรรคและปัญหาในการทำงานอย่างไรกันบ้าง ทีมเชียงรายคงต้องเหนื่อยเพิ่มไม่น้อยทีเดียวกับอุปสรรคทางธรรมชาติกับการทำงานที่ต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจกันสู้เพื่อให้เสร็จทันตามกำหนด วันนี้ทีมศูนย์ข่าวชุมชนตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายจะต้องเจอกับปัญหาแล้วเอ่ยแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นทีมศูนย์ข่าวชุมชนตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายจะทำเสร็จตามเวลาไหมล่ะครับเนี่ย
พี่วีแล้วถ้าเกิดมันมีฝนตกลงมาพี่จะทำยังไงครับจะทำมาต่อไหมเนี่ย
ต้องทำต่อครับต้องทำให้เสร็จครับ
ความยากลำบากมีในงานที่ทำเสมอเพราะทางกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายได้พิสูจน์ให้ประจักษ์ต่อสายตาแล้วว่าการทำเพิงพักริมนาในวันนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆหากจะทำโดยคนไม่กี่คนและทำในเวลาที่จำกัดโดยยังอุปสรรคทางธรรมชาติมาคอยกีดขวางไม่ว่าจะทำงานอะไรจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน ขอแค่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันก็จะพากันก้าวผ่านได้ทุกอุปสรรคนั่นเองเก่งมากๆเลยนะครับชาวศูนย์ข้าวชุมชนตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายขอปรบมือให้ดังๆเลย ทีมบุรีรัมย์ที่ตอนนี้การสร้างเพิงพักริมนาอาจไม่มีปัญหาเรื่องกำหนดเวลาที่จำกัดแต่ทางทีมบุรีรัมย์เองก็ต้องเหนื่อยไม่ใช่เล่นเพราะความต้องการสร้างความสวยงามให้กับเพิงพักริมนาของทางทีม มีการตกแต่งเพิ่มเติมมีการนำต้นไม้มาปลูกประดับไว้ส่วนมากก็จะเป็นพืชผักสวนครัวของพี่ๆสมาชิกเขานั่นแหละครับบ้านใครมีอะไรก็เอามาช่วยๆกัน
ความคิดสร้างสรรค์ก็ดีนะ เพราะว่าคืองบประมาณมีน้อยแล้วเขาปรับใช้ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือใช้ แล้วก็อย่างอย่างต้นไม้นะคะ ที่มันเป็นต้นๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดออกมาเป็นเก้าอี้นั่งได้นะคะ เมื่อเราเบื่อที่จะเอากระถางวางเราก็สามารถจะเอารับแขกได้ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่ามุมนั้นเป็นมุมรับแขก แล้วก็มุมข้างบนเนี่ยก็จะเป็นที่ประชุม เมื่อเมื่อมีคนมาเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีชายคาออกมาเพื่อรับแขกได้จำนวนมากขึ้นนะคะ
ทีมอยุธยาเวลานี้คงไม่ได้มีแต่ภารกิจการสร้างเพิงพักริมนาซะแล้วเพราะความผิดพลาดในการทำงานครั้งนี้ทำให้ทีมอยุธยาต้องมีงานเพิ่มโดยไม่จำเป็น
โอ้โห งานเข้าเลย <laughs> เป้งเดียว นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรตาม เออท่อท่อนิ้วครึ่งเขาเขาจะทำศาลาน่ะพอดี พวกเอาไปจอบฟันไปแล้วก็ โดนท่อแตก อ่าฮะ เออเออถ้ามามามาให้ไวหน่อยแล้วกันนะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่า อ๋ออ๋อนี่เขาเขาบอกเดี๋ยวเขาวิ่งซื้อร้านนี้ได้โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปซื้ออ่ะโอเคอ้าวไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาวิ่งไปซื้อเอาอยู่ใกล้
ครับตกลงเราแก้ไขยังไงดีครับ
ๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์ตรงนี้ก่อนครับใกล้ๆพอดีเจ้าเจ้าหน้าที่อบตตอนนี้เขาติดงานอยู่นะครับยังซ่อมท่อประปาแตกที่อื่นอยู่นะครับเดี๋ยวแก้ไขเอาซื้อตรงนี้อุปกรณ์ใกล้ๆซ่อมไปก่อนครับ
ทีมราชบุรีตอนนี้เพิ่มความสำเร็จในการทำภารกิจด้วยการนำเครื่องมือทุ่นแรงมาใช้งานเพื่อให้การทำงานครั้งนี้กระชับเวลามากยิ่งขึ้น เมื่อเตรียมงานกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ทีมศูนย์ข้าวชุมชนก็ไม่รอช้า ก็ร่วมกันสร้างเพิงพักทันที
เฮ้ยไม่ทะลุ รถยาวมีไหม รถยาวมีไหม ยาวมีบ้าง
เนี่ยแตะ ตัวสั้นเรามาใส่ตัวยาวไปไว้โน่นนี่
เอากันมั้ง วันนี้วันนี้
ทีมนครศรีธรรมราชต้องเจอปัญหาทางธรรมชาติอย่างหนักกับการต้องต่อสู้ก่อสร้างเพิงพักริมนาไปพร้อมกับลมพายุที่โหมกระหน่ำตลอดการทำงาน ท่านผู้ชมครับในระหว่างการปลูกสร้างเพิงพักริมนาหรือขนำในครั้งนี้ทีมนครศรีธรรมราชพบอุปสรรคอย่างคาดไม่ถึงครับเกิดลมพัดแรงดูจากแรงลมนะครับต้นไม้รอบแปลงนาต้นข้าวนั้นปลิวไหวไปตามแรงลมเลยล่ะครับ
แล้ววันนี้รู้สึกว่าลมแรงครับ
อ่าไอการทำผมคิดว่ามันมีผลกระทบแต่เราสามารถจะ ทำได้รุ่ล่วง ได้ครับเพราะเราสมาชิกหลายหลายคนร่วมร่วมใจกัน
แล้วลมมันจะมีปัญหาต่อการก่อสร้างเราไหม
มันก็มีบ้างแต่เราก็สามารถทำได้ครับ
กว่าจะมุงได้แต่ละแถวลุ้นกันเหนื่อยเลยล่ะครับ ทีมนครศรีธรรมราชบรรจุคนขึ้นไปอยู่บนขนำได้สี่สิบคนน้ำหนักรวม สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัมแถมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวอีกด้วยครับ หลังจากที่มีการชั่งน้ำหนักเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนก็ตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยเชียวครับทำให้ทั้งสี่สิบคนติดอยู่บนขนำหลังน้อยๆหลังนี้ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการปฏิบัติภารกิจที่สองกับการสร้างเพิงพักริมนาครับซึ่งแต่ละทีมก็สามารถทำภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับและช่วงนี้เราจะไปติดตามดูกันนะครับสำหรับผลของการให้คะแนนซึ่งแต่ละทีมนั้นก็จะได้รับคะแนนที่แตกต่างกันไปไปฟังเหตุผลของกรรมการกันครับว่ากรรมการให้เหตุผลในการให้คะแนนไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนนี้ก็คงต้องลุ้นกันว่าผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ของแต่ละทีมจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วแต่ละทีมจะได้คะแนนกับการแข่งขันในภารกิจที่สองนี้มากน้อยแค่ไหนเราไปตามลุ้นตามเชียร์กันเลยดีกว่าครับ เราไปดูผลสรุปคะแนนการสร้างเพิงพักริมนาของภารกิจที่สองว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งห้าจังหวัดได้คะแนนไปเท่าไหร่บ้าง เกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการ หนึ่ง ความสามัคคี สี่ คะแนน สอง การมีส่วนร่วมของชุมชน สาม คะแนน สาม ความสวยงาม สาม คะแนน
เราแบ่งคะแนนออกเป็นสามส่วนตามที่ผมเรียนแล้วก็คือส่วนที่สามัคคีเนี่ยนะครับเรามีคะแนนเต็มสี่ทางเชียงรายเนี่ยนะครับเราให้ให้สามเพราะว่าอาจจะยังไม่มาเต็มที่นักนะครับความมีส่วนร่วมก็เช่นเดียวกันนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับก็ให้คะแนนจาก สามนี่เราให้เป็นสองนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือความสวยงามก็พอใช้ได้ครับก็จากสามเราให้สอง รวมแล้วก็ได้เจ็ดคะแนนครับ
กติกาทั้งสามด้านที่กำหนดเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามัคคีของสมาชิกนะคะการมีส่วนร่วมของสมาชิกในเรื่องของความสวยงาม ทีมบุรีรัมย์นี้นะคะ แต่ว่าดำเนินการได้ เป็นไปตามกติกาครบทุกข้อนะคะแล้วก็เป็นตามเงื่อนไขทุกด้าน ซึ่ง คณะกรรมการเองมี มติเป็นเอกฉันท์นะคะ ที่จะให้คะแนนเต็มเลยค่ะสำหรับทีมนี้นะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ของกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนอยุธยานี้ก็มีการแบ่งงานกันนะคะ มีความสามัคคีแล้วก็มีส่วนร่วม แต่อยากให้มีส่วนร่วมมากกว่านี้ ส่วนมีการใช้วัสดุท้องถิ่น มีการเอา ธูปฤาษีมาทำเป็นหลังคา ซึ่งมติคณะกรรมการนี้ก็ได้ให้คะแนนในส่วนนี้ก็รวม หก คะแนนนะคะของศูนย์ข้าวชุมชนอยุธยาเนี่ย
ราชบุรีนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า เพิงพักริมนาของท่านเนี่ย ก็จะใช้วัสดุ ท้องถิ่นบางส่วนและบางส่วนก็ใช้วัสดุจากภายนอกนะครับ เพิงพักริมนาเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้บ้านไปนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อเพิงหลังคาเนี่ยซึ่งทำจาก ใบมะพร้าวเนี่ยก็เป็นห่วงว่ากันฝนได้หรือไม่นะครับในเรื่องของความสามัคคีครับก็ใช้ได้นะครับรวมแล้วก็ได้ได้สี่คะแนนนะครับ
ในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชนตัวแทนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีข้อติงอยู่นิดเดียวก็คือว่าในส่วนของวัสดุที่ใช้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีค่าเป็นตัวเงินเนี่ยจะเห็นว่าใช้วัสดุค่อนข้างจะเป็นวัสดุที่เป็นไม้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับคะแนนที่ได้เนี่ยคณะกรรมการเห็นพ้องกันนะครับว่าในส่วนของความสามัคคีการมีส่วนร่วม แล้วก็ส่วนของความสวยงามเนี่ยถือว่า ทำได้ดีนะครับทางคณะกรรมการเลยตัดสินให้ได้ทั้งหมดเจ็ดคะแนนจากสิบคะแนนครับ
สรุปคะแนนภารกิจที่สองการสร้างเพิงพักริมนาหนึ่งบุรีรัมย์สิบคะแนนสองเชียงรายเจ็ดคะแนนสามนครศรีธรรมราชเจ็ดคะแนนสี่พระนครศรีอยุธยาหกคะแนนห้าราชบุรีสี่คะแนน ทราบผลคะแนนภารกิจที่สองการสร้างเพิงพักริมนากันไปแล้วนะครับต้องคอยลุ้นคอยเชียร์การทำภารกิจอื่นๆกันอีกต่อไปนะครับ
สำหรับคะแนนของแต่ละภารกิจนะครับจะถูกนำไปรวบรวมกับภารกิจต่อไปครับซึ่งเมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขันเราก็จะได้ทราบผลรวมของคะแนนทั้งหมด คุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันโดยการพิมพ์ เอฟ หนึ่ง เชียงราย เอฟ สอง บุรีรัมย์ เอฟ สาม อยุธยา เอฟ สี่ ราชบุรีและ เอฟ ห้า นครศรีธรรมราชส่งมาที่หมายเลข สี่ สองสอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ครับ ทุกๆข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปรวบรวมเป็นคะแนนให้กับผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีม แล้วกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนที่ดีที่สุดครั้งแรกของประเทศไทยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไทยผลิต มีคุณภาพ พื้นที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งเพาะปลูกส่งออกเป็นหลัก ข้าวดีที่ใครก็รู้จักจะแขกจีนฝรั่งล้วนเคยกินข้าวไทย มามาเถิดพวกเรา มาปลูกข้าวกันพี่น้องพ้องไทยถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจข้าวสายพันธุ์ไทยจะกลับไปดังก้องโลก